สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะคุณแม่ก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเซล่าอยู่ที่ไหนคะ
เซร่าอยู่ที่ไหนคะ มากินอะไรคะลูก น้องมากินอะไรคะ เมื่อคืนร้องไห้อยากกินพิซซ่าร้องไห้แงแงเพราะคุณแม่ไปพูด ก็เลยคิดถึงพิซซ่าอยากกินพิซซ่าใช่ไหมคะ วันนี้คุณแม่ก็เลยพามากิน สองทุ่มสามทุ่มก็ยังร้องไห้กินพิซซ่าอยู่เลย มาแล้วน้ำมาแล้ว ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน ค่ะ
อ่า กี่ขวบแล้ว
สองขวบสามเดือน
หน่อย
แล้วมีลูกยังนะ
สองขวบแปดเดือน
อ๋อไม่โตกว่าอีก
แต่ลายนะนู่นนี่ตัวดำปี
<laughs>
ก็ เข้าสวนเช้าเย็นอ่ะ
แล้วแฟนพุทธนี่เป็นผู้จัดการอยู่ที่จันทร์เหรอ
เปล่า อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
แฟนพุทธอะใช่ป่ะ
อ๋อถ้าแฟนพูดใช่
ใช่ไหมอยู่อยู่
เหมือนจะแก่กว่ามั้ง
เป็นรุ่นพี่เราใช่ไหม
ใช่เราปีสองปี
แต่ก็คือเขาเป็นพิซซ่าเหมือนกันอยู่พิซซ่า
ใช่ใช่ใช่ อืมทำงานอยู่พิซซ่าโลตัสจันทร์
อ๋อ อ๋อแล้วไม่ค่อยได้คุยกันเหรอแบบเขาไม่เราพี่ตาเป็นเจ้าของเหมือนกันปะเนี่ยหรือไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่อ๋อไม่ไม่ไม่จันเป็นของพี่แตง
อ๋อพี่
อันนี้พี่ตาใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้ของพี่ต้าพี่นุ่น
อันนี้พี่ตา
พี่ต้าเป็นเจ้าของแต่ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นกับพี่นุ่น เมียเขาอะ
เอาเหรออ๋อ <laughs> กดดันโดนกดดันจัด เฮ้ยน้องเล่นอะไรอ่ะหลอดสั้นเหรอเขาตัดหลอดมาให้น้องเหรอลูก อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยใช้นะ น้องไม่เอาน้ำแข็งใช่ไหม
โอ้แม่
น้องไม่เอาน้ำแข็งนะเทน้ำแข็งคืนนะ
ไม่ค่ะใส่ไปเท่านี้แหละ
อ๋อเดี๋ยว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 ค่อยเทครับลูกอ่า เดินเดินไปหาคุณแม่ก่อนเดินไปหาคุณแม่สิ
อยู่ตรงนั้นแหละ
แม่เอาแม่ผมเอาหนัง
อ๋อ
ต้องเอาน้ำเอาเจ้าไปด้วย
เอาเอาอะไรคะลูก
เอาหัวด้วย
เอาหลอดอะคะลูกอ่ะ
เอาเจ้าด้วยเอาเจ้าด้วย
เอาแก้วด้วยนะคะ
โอ๊ย
อ่ะ
ไม่ได้
อืมอ่ะมามา อ่ะไปหาคุณแม่นะ
จะกินน้ำเหรอคะ
แม่น้อง
ค่ะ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 อ่าอ่ามาเนี่ยมาเนี่ยมา บุญ เกือบเนี่ยลูกเอ้ย อ่าโอเคนะ
ของใครอ่ะอันนี้ของพ่อ
ค่ะ
ของพ่ออันนี้ของแม่
ค่ะลูก ผมหลุดหมดละ เดี๋ยวแม่รับผมนะแป๊บนึงนะ
อ่าเซร่า อันไหนของของเซร่าบ้าง
นี่ นี่
อ๋อ
นี่
ซอสเหรอลูก
ใช่ ไม่
เฮ้ยจานเซล่าด้วยแหละ มีจานเด็กด้วย
มาแล้ว
มีจานเด็กด้วย
มาเร็ว sit down sit down เซร่า
พ่อ
อืม
โอ้เดี๋ยวแตกลูก
ไอ้ของพ่อ
อ่าบอกคุณพ่อนะอ่าน้องขึ้นมานั่งเลยดี
เอาไป
ดีใจมากเลยนะเนี่ยดูจากอาการแล้วเนี่ย
อืมดีใจสิได้ออกนอกบ้าน เอามาคุณแม่ทำให้ลูก
อ้ำอร่อยไหมลูกอร่อยไหม ช้อนน้องสีอะไรอ่ะทำไมน้องช้อนน้องสองสีเลยอ่ะ
ขาวอ่ะ
เฮ้ยสีแดง red color
เอ๊ แม่บอกให้อ่ะ จะหา
นี่ไง
อ่า
อ่ะ
อ้ำ
โอเคไหม
โอ้ ร้อนปะน่ะ น้องนั่งดีๆลูก
เซร่ามาเร็วค่ะ
เอ๊ะ
มามามานั่งมานั่งกิน
ไอ้ของใครอ่ะ
ของน้องทั้งนั้นเลยอ่ะ
ของน้องน้องกินได้เลยนิดเดียวทีเดียวเส้นเส้นก็พอมั่ง โอเค พอก่อนพอก่อนเดี๋ยวหกอ่าแค่เดียว
ร้อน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  ไม่ร้อนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่เป่าให้นะคะลูก
เซร่ามานั่ง
เฮ้ยเซล่าไปอยู่
เซร่าลุกขึ้น
ไปอยู่ไหนอะ
เป็นไรอ่ะ ไม่ชอบเหรอ
เส้น อืม
เอาเส้นอ่ะ
น้องกินเส้นเส้นนะลูก
กินได้ กินได้แล้ว
คุณแม่กินได้แล้ว
โอเคค่ะ โอ้โหปากมัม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 เลยนะ
ชอบเส้น
เซล่าไม่เอามามามานั่งกับคุณแม่ลูก
น้องเอาเส้นนี้ด้วยนะ
อืม อืม โอเคค่ะ
อันนั้นนั่นแอบจิ้มแอบจิ้มอันนั้นนั่นนั่นนั่น
อืม
ว่า ว่า ได้อะพอน้องกิน ไม่น้องนั่นน้องกินได้แล้ว
ไปไหนคะลูก อ่ะ นั่งดี
อืม
โอ้น้องยังไม่หมดนะ น้อง
อร่อยไหมคะ
ไม่ร้อน ร้อนอยู่
เดี๋ยวแม่เป่าให้ อืม เริ่มซนแล้วนะ เริ่มเข้าสู่วัยซนละ รสชาตินะ
ไม่นิ่งเลย
อืมไม่นิ่งแล้ว
มา
เข้าสู่วัยซนละมาเจออ่ะ เอามานี่ลูก แม่ทำเอง
ครับครึ่งเดียว
อยากของน้อง
อ่าค่ะ
คุณต้องเห็นก็กัน
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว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 คุณแม่เดี๋ยวคุณแม่หั่นให้นะคะ
คุณก็กิน
คุณพ่อกินชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
กินได้
โอเคขอบคุณค่ะ
ว้าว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 
เดี๋ยวกินกับแม่
อ่าน้องกินกับคุณแม่นะ อืม บายบายก่อนบายบายก่อนคุณพ่อปิดแล้วบายบาย
บ๊ายบาย